เขาเชิญไปบรรยายให้ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่วิไลการปกครองนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านของกำนันทั่วประเทศนะฮะรุ่นหนึ่งก็ นะฮะแล้วก็รุ่นที่สองนี่176คนเมื่อวานนี้นะครับผมไม่กล้าไลฟ์เลย เขาให้ไปบรรยายเรื่องการทอไหมมาหาคุณปู่ก่อนมานี่ มานี่ดิ ทอไหมมานี่หน่อย
2 นาทีเร็ว
2 นาทีมาทอไหมมานี่ก่อน
เดียวเร็ว เร็ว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  เดี๋ยว
มาแล้ว ทอไหมมานี่ก่อนลูก
หาคุณปู่ก่อน
อย่าดื้อสิ แล้วเดี๋ยวไปเล่นมา
จะเล่นอย่างเดียวแล้ว
ไม่ยอมมาดื้อ
เล่นอย่างเดียวแล้ว
ทำไมอ่ะคุณปู่เรียกอ่ะ
ไปสอนเกี่ยวกับ การใช้อาวุธปืนของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็ปรากฏ ผมก็ บรรยายไปด้วยก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์และเวลาจะอ่านคอมเมนต์มันต้องใส่ไอ้นี่ไงใส่แว่นสายตาไง ปรากฏ TikTok มันตัดผมไปเลย
ติว
ปลิวไปเลยฮะแล้วก็ ผมก็ไม่กล้าทำอะไรเลยไม่กล้าไปแตะเลยนะครับ8 วัน8 วันมั้งเห็นเขาว่า8 วันมั้งฮะนี่ก็เพิ่งจะ มาไลฟ์เมื่อวานไปบรรยายอีกผมก็ ไม่กล้าที่จะไลฟ์จะอะไรเลยนะฮะ ไลฟ์แล้วกลัวเดี๋ยวมันตัดผมไปอีกนะครับ ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เราไม่ค่อยทันสมัยไง
รถนั่งนี่
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ อุตส่าห์ให้ของขวัญดอกกุหลาบ กดหัวใจ นะฮะ ไอ้หนูมึงจะช่วยมานั่งดูหน่อยสิบอกใครเป็นคนมานั่ง
รถนั่ง
ไอ้โอ๊ก VIP หรือโอ๊ตรัฐพล ไอ้โอ๊ตใช่ไหม โอ๊ตรัฐพล โอ๊กนี่ก็ ทำคลิปผมไปเยอะนะฮะ มีรายได้ก็ติดผู้หญิงอย่างเดียวเลยเดี๋ยวก็หมดตัวอีกอะมา <laughs> ไปปลุกปั้มดาราแล้วก็เขาก็หลอกมันไปกินทุกทีอะมานะ ครับมีคนเข้ามาดู เท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ 5,000ครับ
5,000 แล้วเชียวเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ พออะไรนะ มึงเอาไอ้นี่มาดูที่ไอ้โอ๊ตไม่เป็นลักมึงอะไอ้นี่มานั่งแทน มึงมาชะเง้อกับกูตรงนี้ทำไมเล่า มึงก็ต้องเปิดของเองในไลฟ์ที่มาชะเง้ออยู่อย่างนี้ไอ้เป็นลิงชะแงคอเลย
อ่ะมาแล้ว
มาแล้วลูก
มาแล้ว
เอาวันนี้เลยไอ้นี่เปิดไว้อย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะคลินิกอยู่ที่ไหนได้จ้ะ
คลินิกอยู่ที่
โจ
ศรีสมานเนี่ย มาไอ้ตรงข้ามดอนเมืองแล้วก็พุ่งตรงดิ่งมาเลยแค่ ไม่กี่กิโล 3-4 กิโล เมื่อก่อนผมมาคลินิกนี่ก็ขึ้นทางด่วน มันเก็บทางด่วนผม2 รอบเลยนะ ไอ้รอบเดียวเว้ยรอบเดียวมาจากบ้านนะเที่ยวนี้ผมฉลาดขึ้นแล้ว ผมจับตรงไอ้ดอนเมืองอะดอนเมืองแล้วก็พุ่งตรงดิ่งมานี่เลย
ใช่ครับ
พุ่งตรงมาดิ่งเลี้ยวนี่เลย
ใช่
เมื่อกี้ดันเลี้ยวผิดอีกนะครับ <laughs> เลี้ยวผิดอีกณอริสาคลินิกเวชกรรม ศรีสมานเนี่ยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี FC จากชลบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับส่งดอกกุหลาบส่ง ของขวัญมาให้นะฮะมา
เพิ่งกลับจากประชุมผู้ปกครองดีใจที่มาทันขั้นไลฟ์
ครับ
สวัสดีคุณปู
ว่า ครับผมอ่านไม่ค่อยทันหนูอ่านหน่อย โอ้เรียกแบทแมนเลยแบทแมนนี่แสดงว่า คุณดูเรียกผมแล้วมั้ง
ใช่น่าจะดูเมื่อคืน
บังเอิญ เมื่อคืนรายการออก ทางช่อง 9นะฮะที่คุณดูสัมภาษณ์ผมนะฮะ คือเนื่องจากลูกคุณดูเนี่ย เขาชื่นชอบผมนะฮะไป มาลูกมา นี่ทอไหมตัวแสบ ทอไหมตัวแสบ
สวัสดีค่ะก่อนสิสวัสดีค่ะ F
ถ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC สิ
สวัสดีค่ะ
FC ด้วยสิสวัสดี FC คุณปู่บอกที่ฮะที่
สวัสดีค่ะ FC คุณปู่
ฝากอุดหนุนณอลิสาคลินิกของมามาสิ
สวัส
เอาที่พูดเลย พูดดิ
อย่าลืมกดอะไร
แต่พูดยังไง อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ
ชื่ออะไรคะ
คลินิกชื่ออะไร คลินิกชื่ออะไร
อลิสาคลินิกค่ะ
หรือชื่ออะไรคะ
อลิสาคลินิกค่ะ
แล้ว
ไหนอะชื่อ
ทำไมชื่ออะไร What is your name
นักกันดา
นะกันดานามสกุลนะ ฮะ
นักกันดาค่ะ
นามสกุลอะไรอ่ะ
กินอะไร
กลิ่นเกสร
นั่นเหรอ กลิ่นเกสรใช่ไหมชื่อเล่นอะไรนิกเนม
ห่อไหมค่ะ
เหรออ๋อ แล้วเมื่อเช้าไปเล่นบอลเปล่าคะ
ไปค่ะ
ไปคะแล้วยิงประตูได้ปะ โดนลูกบอลมั้งปะ โดนใช่ไหม เดี๋ยวนะคุณปู่ต้องใส่แว่นก่อน
ไปได้ไหมอ่ะ
น้องทอใหม่น่า
ได้ไปได้แล้วอ่ะไปได้แล้วไป
นี่เขาบอกน้องทอใหม่น่ารักนี่ไง FC จากแจ้งวัฒนะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยหลานน่ารัก
ครับ
คุณปู่น่ารัก FC สมุทรปราการสวัสดี
ไปไหนก็
แก้วตาดวงใจคุณปู่
หลานต่อว่า ไปไหนก็คุณปู่ไปไหนมา ไปไหนไม่ได้
FC สุพรรณสวัสดีค่ะ ตอนนี้คนดู 6,500 คน
ครับขอบคุณมากเลย มีคนดูเยอะเลยนะ
FC เชียงใหม่สวัสดีค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเล่าเรื่อง
FC ดูเยอะ
บุตรของลูกชายของคุณดูคุณากรหน่อยนะฮะเขาก็บอกว่าลูกชายเขาชื่นชอบผมมากเลยเป็น FC เขาบอกว่า ลุงเรวัตเนี่ยเหมือนแบทแมนเลย <laughs> แบทแมนเลยคือแบทแมนเนี่ยเขาเป็นลูกของพ่อค้าคหบดีมั้ง ผมก็ไม่รู้ประวัติหรอกครับ แล้วไปถูกคนร้ายฆ่าเขาก็เลยมา สวมบท มนุษย์ค้างคาวคือแบทแมนแล้วก็ไปตามฆ่าคนร้ายนะฮะ ผมก็ โตมาจากครอบครัวที่โดนโจรรังแกและไปฆ่าตาผมตายและแถมบ้านผมโดนปล้นน้องชายก็มาโดนโจรฆ่าอีกเนี่ย มันก็ทำให้หัวจิตหัวใจผมเนี่ยเกลียด คนร้ายมากโดยเฉพาะอาชญากรอาชีพ ผมก็มีแนวความคิดไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นเขา ไม่ค่อยอยู่ในกรอบของกฎหมายเท่าไหร่นะฮะ คิดว่ามึงฆ่าเขามึงก็โดนฆ่าบ้างมึงอาศัยช่องโหว่ของกฎหมายลอดมือกฎหมายไปได้มึงก็โดนช่องโหว่ของกฎหมายจัดการบ้างนะครับ ก็ตลอดการทำงาน42 ปีผ่านมาก็ จะใช้วิธีอย่างนี้นะครับส่วนในคนร้ายที่วิสามัญเนี่ยก็ถือว่ายิงต่อสู้กัน อันนั้นก็ถือว่า ถูกต้องตามกฎหมายหลักเกณฑ์ทางอัยการสูงสุดและทางศาลสั่งไม่ฟ้องผมก็รอดคดีมาได้นะฮะมา แต่ตอนนี้ไปไหนเนี่ยก็อบอุ่นใจผมไม่ได้ ใครจะขอถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ไม่ได้รังเกียจอะไรนะครับเมื่อวานกลับจากไปถือศีลภาวนาที่เขาใหญ่ขึ้นไปเขาใหญ่ก็เจอ FC เยอะหมดเลยนะครับแต่ว่า FC ก็น่ารักถ้าบอกว่าขออนุญาตผมจะ ถือศีลแล้วเขาก็ไม่มากวนแต่ว่าผมก็หนีไปสุดชายป่าเลยนะครับมาเนี่ยให้ถ่ายรูปกันซะให้หมดไปอะไรไปแล้วก็ผมก็ไปอยู่สุดชายป่าเลยนะฮะ เราก็นั่งเขาก็ไม่กวนครับก็ทักทายอัธยาศัยไมตรีดีนะฮะ ขากลับแวะ ทานอาหารก็เจอ FC ทั้งร้านเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่เจ้าของร้านเลยทั้งร้านเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะฮะไปเจอก็ทักทายกันได้นะฮะมา
FC ถามว่าวันนี้ได้ฟังเพลงไหมครับ
อ๋อจะฟังเพลงอะไรล่ะอ่ะ ร้องเพลง <coughs> อ่ะร้องให้ฟังทักเพลงก่อนก็ได้นะ มันไม่ค่อยเพราะนะคือผมนี่ <laughs> พูดเนี่ยผมพอได้นะฮะ แต่ว่าร้องเพลงนี่ก็เป็นความสุขผมก็แล้วกันเป็นความทุกข์ของท่านก็แล้วกันเพราะท่านต้องลุ้นไงว่าเฮ้ยเสียงสูงอีกหน่อยมันค่อมจังหวะแล้วไม่ทันจังหวะแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นความสุขของคนร้องความทุกข์ของคนฟังนะฮะ สมัยก่อนเนี่ย เมื่อ40กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันก็จะมีรายการมันวิทยุเนี่ยจะมีแต่คลื่น AM คลื่น AM เนี่ยบ้านนอกเราจะฟังข่าวกันฟังอะไรกันเนี่ยนะครับ ช่วงบ่ายนี่ก็จะฟัง ลิเกของประเทืองจันเพ็ญนะประมาณบ่ายสาม
แล้วก็นิยาย
ลิเกจะมาแล้วก็นิยายของ
สยามเขตทิพย์
คณะเกตทิพย์อะไรเนี่ยนะมา ไอเราก็พอมีวิทยุ AM เข้ามานี่ถือว่าเป็นโลกยุคใหม่นะครับมีวิทยุ AM เนี่ยตื่นเต้นกันมากเลย AM เสียงมันจะทุ้มหน้าฟัง จำได้ว่าน่าจะประมาณปี 1516มั้งครับ พิธีกรดังสมัยนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะชื่อคุณไพบูลย์สุภวารี เริ่มต้นรายการจะบอกว่า สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กับผมไพบูลย์สุภวารี โปรดปรับเครื่องเสียงของท่านชนน A อยู่ทางด้านซ้ายชนน B อยู่ทางด้านขวา ปรับทิศทางลำโพงของท่าน ให้สมดุลกันนะครับ <laughs> เสียงเขาจะเป็นอย่างนี้ครับผมมาจำได้มาอีกแล้วตาไพบูลย์สุภวารีนะกูก็ไม่เข้าใจว่า channel A คือมันอะไร channel B คืออะไรเพราะผมนี่มันคนบ้านนอกไงมา channel A อยู่ทางด้านซ้าย channel B ก็วิทยุผมมันธานินกูจะไป channel อะไรวะอ๋อเขามีเครื่องเสียงแล้วเขาต่อลำโพงไปซ้ายขวา channel A ลำโพงซ้ายอยู่ทางด้านซ้าย channel B อยู่ทางด้านขวาอย่างเงี้ย นะก็มา แล้วจะมีรายการอีกอันที่ผมชอบฟังทุกเช้าคือลุงเพิ่มขายถ่าน รายการลุงเพิ่มขายถ่านเนี่ย เป็นรายการข่าว แต่สปอนเซอร์ของลุงเพิ่มคือขายถ่าน ถ่านไฟฉายตาห้าแพะ ลุงเพิ่มนะครับตาห้าแพะนี่ถือว่า เขาเป็นยักษ์ใหญ่ของถ่านไฟฉายมันมีถ่านไฟฉายตาห้าแพะ ตากบตากระลอก สามยี่ห้อแต่ว่าที่ดังแล้วก็สปอนเซอร์ได้ค่าสปอนเซอร์แพงก็น่าจะเป็นตราห้าแพะ พอเปิดรายการมาเนี่ยจะมีเพลง ขึ้นมาก่อนเลย เขาไม่เหมือนคุณไพบูลย์นะครับคุณไพบูลย์นี่ต้องบอกกับผมไพบูลย์สุภวารีเสียงทุ้มๆแต่ลุงเพิ่มขายถ่านนี่ เปิดมาปุ๊บนี่จะเพลง นางรองเจิงรินไหลนองท้องนารังอุทกตกมา เลเลิงสายนาเย็นช่ำฝากใจ ฟัง จำพี่หลงเพอครำเอ่ยน้ำคำพร่ำรักจากใจ น้ำตกนางรอง อาจเป็นสองรองเขาอื่น แต่เจ้าสามชื่นจะไม่เป็นสอง รองใคร เจ้าชื่อนางรองแต่น้องจะรู้บ้างไหม นางเอกประจำใจ พี่มอบหมายไว้แต่น้อง เดียว นางลง และก็แค่นี้ครับพอนางลงไม่มีเนื้อต่อไปแล้วแล้วก็เข้ารายการสวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมลุงเพิ่มขายถ่านนะครับมา กูก็จำเนื้อได้แค่นี้แหละ เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีเนื้อไงถ้าเราจะซื้อเนื้อเพลงเนี่ยต้องอาศัยจำเอาแล้วก็ต้อง ซื้อเป็นสมุดเพลงเป็นสมุดเพลงนะฮะ ก็จะจำได้แต่เฉพาะท่อนฮุกหรือท่อนที่เขาเปิดเริ่มต้นเพราะนั้นความรู้ผมก็จะจำได้ แล้วไอ้นี้นะ ผมมองหน้าจอนะ FC ครับ ผมเหมือนน้องเดียวเลย น้องเดียวนักร้องภาคใต้อะ คือมองไม่เห็นจอเลยเห็นแต่มันเลื่อนปุ๊บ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 มองรูปตัวเองยังเบลอเลย มองรูปตัวเองยังเบลอเลยเวลายิงปืนเนี่ยคนอื่นเขาเหยียดกันสุดอย่างนี้ใช่ไหมฮะถ้าผมสุดแล้วผมมองไม่เห็นศูนย์เลยถ้าก็งอมาหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็ยังพอเห็นศูนย์เป็นปื้นๆบ้างอะไรบ้างนะครับก็ใช้ยิงปืนก็ยิงกะกะเอานะฮะ
มีคอมเมนต์ครับท่าน
นะ
ขอน้ำตาจ่าโท
น้ำตาจ่าโท
ครับ
โอ้โหไอ้โอ๊ก
จัดเลยครับ
น้ำตาจ่าโท
ครับ
จัดให้คิดว่าเป็น
จากคุณสรัญยูนะฮะคอมเมนต์มา
เดี๋ยวนะ น้ำตาจ่าโทเลย
ครับคุณสรัญยู
มันเริ่มยังไงว่าน้ำตาจ่าโทเนี่ย
สิ้นสุดกันที
เอา
น่าจะยุคท่าน
ลูกคู่ได้ลูกคู่
น้ำตาจ่าโทนะครับ ผมพลตำรวจโทนะน้ำตาพลตำรวจโทดีกว่า <laughs> สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้เดี๋ยวนะ
สายเข้า
ใครสายเข้าอีกแล้วโอ้โหน้ำตาจ่าโทน็อกเลย สายเข้าเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะฮะ ใครก็เวรกรรมเลยอย่าเพิ่งโทรได้ไหมญาติพี่น้องโทรมาไม่มีอะไรครับเชิญไปออกรายการนะฮะ ผมติดเลยทั้งอาทิตย์ไปไหนไม่ได้เลยอาทิตย์หน้ามีประชุมทั้งอาทิตย์เลยนะฮะ ก็เต็มเลยยันไปถึงวันศุกร์ วันศุกร์ต้องไปบรรยายที่ศูนย์สร้างอาวุธ
อืม
วันเสาร์ก็ค่อยวันศุกร์เย็นก็ค่อยไป เสร็จภารกิจก็ไปสวนองุ่น
ถ้า
สวนองุ่นไล่สวนองุ่นนการดาที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ครับ
มา ไม่ว่างเลยสายันเดินสายเนี่ยนะ <laughs> แต่ตังไม่ได้นะครับมาเนี่ยนะโอ้ยสายันก็มึนหัวเหมือนกันนะตังไม่ได้นะ
มี FC ถามว่าท่านหายไปไหนมา คือ TikTok แบนท่านอยู่8วันนะครับที่หายไป <laughs> ติวไป8วัน
TikTok เขาแบนเพราะว่าผมไม่ทำผิดกฎไง ผมก็ไม่รู้ ปกติจะมีน้องๆหนูๆมันช่วยคอยอ่านคอมเมนต์ TikTok เขาจะเตือนก่อนว่าทำผิดกฎชุมชน ผมก็ไม่รู้เลยมันตัดปึ๊บไปเลยผมก็ไอ้หา TikTok มึงตัดกูไปซะแล้วเนี่ยมาเนี่ย ผมก็คิดว่าไลฟ์ไม่ได้แล้ว ก็มีคนมาบอกว่า เขาตัดไปแค่ 7-8 วันมาดูอ้าวมันเริ่มไลฟ์ได้ก็
กลับมา
ผมงอน TikTok มันไงก็ปล่อยมันก่อน
น้ำตาจะโทรครับท่านเขา
<laughs> น้ำตาจะโท
ติดค้างอยู่ครับติดค้างอยู่
โอ้ย
สุดกันเลย
<coughs> น้ำตาจะโท
ครับ
สิ้น สุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารงูเห่า อีกทั้งข้าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้นักอย่าได้วางใจ เช่นดังตัวผม
ไม่
ต้องตรมดวงใจสุดทอนเมียรักที่เคยกอดนอน ต้องมาหนีจรจากไกล อะไรต่อวะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
จะจำได้แค่นี้
ทิ้งผัวทิ้งลูกอะไรสักอย่าง ลืมผัวทิ้งลูก
ลืมผัวทิ้งลูกปลูกฝังคิดคบชูใหม่ เมียเอ๋ยช่างเลวเหลือร้ายพี่ป่าหรือใดสิงใจแม่นางตึงติงติงติง
จบไป นี่มีคอมเมนต์หนึ่งดีมากท่าน
ฮะ
ความจริงแล้วท่านเป็นนักร้องที่ยิงปืนได้นิดหน่อย ท่านไม่ใช่นักแม่นปืนท่านเป็นนักร้องที่ยิงปืนได้นิดหน่อย คอมเมนต์จากคุณฝ้ายคุณฝ้าย
ไอ้น้ำตาจ่าโทเนี่ยมันต้อง ทำบุญร่วมชาติคือพวกคนอกหักกันนะ สวมวิญญาณชายเมืองสิงห์หน่อยนะครับ
ทำบุญร่วมชาตินะ
อีกหนึ่งเพลง
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่ขอลาน้องจาน้องจาคนดี ก่อนลาน้องจา น้องจา จงได้ปราณี ขอหอมสักทีแม่คนดีก่อนพี่จะจากไกล พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พรจบ
ง่าย
จบแบบอะไรนะอาจารย์อะไรนะจบแบบดีเจเมื่อกี้
จบแล้วครับ ใครนะ
ที่ท่านบอกเมื่อกี้
ไพบูลย์สุภไม่ใช่ไพบูลย์ลุงเพิ่มขายถ่าน
จบแบบ อีกคนนึง จบแบบลูกเพื่อขายทาง
ไอ้ห่าจบแบบกูจำเนื้อต่อไม่ได้เลย
ไม่เน้นอ่านเน้นร้องเพลง
เน้นร้องเพลง
นี่นะ
มันอ่านไม่ออกลูกถ้าจะอ่านเนี่ยมันต้องใส่แว่นไง
เมื่อกี้ผมขำคอมเมนต์บอกว่าขอเพลงมือลั่นแจ๊สสปิกนกสปิกจุ๊บ
อะไรนะ แล้วผมจะบอกนะถ้าเกิดผู้ชายเขาอกหักแล้วไปบวชนะ ใครที่ไปใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะรีบทำกับคงกับข้าวงานน้ำท่ายังไม่ได้อาบแล้วเพราะพระมาแต่เช้าไง ให้หาผ้าพันคอไปผืนนะเวลาจะใส่บาตรพระไม่นั้นเดี๋ยวจะสึกพระ เพราะเสื้อในก็ไม่ได้ใส่พระก็ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยชะโงกไปก็โอ้โห เดี๋ยวสึกพระจนได้แหละนะถ้าไม่อยากบาปเนี่ยหาผ้าพันคอผ้าขาวผ้าอะไรก็ได้ผ้าพันคอ
นี่มีคอมเมนต์จะให้ท่านเล่าเรื่องเสียแป้งครับแต่เดี๋ยวพี่โอ๊ตเขาจะถามใช่พี่โอ๊ตจะถาม
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์
เดี๋ยวโอ๊คสัมภาษณ์
ใช่ แล้วก็อยากทราบลุงเรวัตเล่าเรื่อง เครื่องราชที่ท่านได้มีบ้างไหม
เครื่องอะไรเครื่องราชอะไร
เครื่องราชอิสริยาภรณ์
โอ้โหเครื่องราชนี่นะอ่ะ เดี๋ยวเล่าเรื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะ เครื่องราชชั้นสูงสุดของข้าราชการเนี่ย หรือนักการเมืองเนี่ย เขาเรียกสายสะพายสายสี่ ผมเนี่ยได้สายสาม ขาดอีก6 เดือนจะได้สายสี่ก็ดันเกษียณซะก่อนนะฮะแล้วก็ ตอนนี้มาทำหน้าที่ จะเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นที่ปรึกษาปปส.มาหรือมาเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ ก็ไม่ได้ทำเรื่องขอไป เพื่อจะขอต่อให้ได้สายสี่ไงบางคนก็ไปเป็นกรรมการมหาลัยอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี่ถือว่าชั้นอะไร ถ้าเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเป็น C9 สมัยก่อนเนี่ยต้องเป็นนายพล ตำรวจต้องเป็นนายพล3 ปีก่อน ถึงจะได้สายหนึ่งสายหนึ่งนี่คือจากไหล่ขวาเนี่ย สะพายไปทางไหล่ซ้ายเนี่ย สีน้ำเงินนะครับ ผมไม่เรียกให้มันถูกหลักทางการนะเดี๋ยวชาวบ้านจะงง สะพายอย่างเงี้ยสีน้ำเงินนะครับ เขาเรียกอะไรว่าปม.ปฐมาภรณ์มงกุฎไทยสายมงกุฎนะครับ แล้วพอรับสายหนึ่งไป3 ปีก็จะได้สายสอง สายสองก็จะ ปฐมาภรณ์ช้างเผือกสายช้างนะครับ สีแดงนะครับสะพายอย่างนี้นะครับสังเกตได้ แล้วก็ ได้สายสองมา3 ปี ก็จะได้สายสามขึ้นมาทางไหล่ซ้ายสะพายเฉียงลงมาเป็นสายมงกุฎไทย เดี๋ยวเขาเรียกมหาวชิราภรณ์มงกุฎไทยนะครับสายสาม สายสี่คือสายสูงสุดของข้าราชการและนักการเมืองคือ มหาวชิราภรณ์ช้างเผือกนะ สะพายจากไหล่ซ้ายมาเนี่ย ผมได้สายสาม นะครับสายสามขาดไปอีก6 เดือนมั้ง จะได้สายสี่จะได้สายสี่นะครับ แตกต่างกันยังไงก็คือ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ปกติ ได้สายหนึ่งเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเครื่องราชสายสะพายเนี่ยคนจะได้เนี่ยยากมาก เขาจะเอา ของคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยต้องไปคืนหลวง นะครับถ้าไม่คืนหลวงหลวงก็คิดสายหนึ่งจากทายาทเนี่ยเป็นหมื่นบาทนะ ของผมสายสามนี่ก็หลายหมื่นบาทนะ 5-6 หมื่นบาทมั้งสายหนึ่งสายสองสายสามเงี้ย ถ้าไม่คืนเลยอย่างเงี้ย ก็ปรับหลายตังค์นะ 50,000 30,000 20,000ก็เป็นแสนบาทอะ แต่ส่วนใหญ่เขาพอตายแล้วประดับหน้า พระพิธีพระราชเพลิงศพเสร็จทายาทก็จะไปคืนนะครับไปคืนก็ไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียตังค์ แล้วพอพระราชทานผมได้รับสายสะพายใหม่มาเขาก็เอาสายนั้นมาให้ผม ไอ้ดวงวิญญาณไอ้คน เจ้าของสายมันยังหวงอยู่เนี่ยมันก็ตามสายมาใครได้สายสะพายเขาถึงทำบุญกันไง ถึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของสายสะพายคนเก่าว่าอย่ามาตามสายเลยตอนเนี้ย ผมได้รับโปรดเกล้ามาแล้วว่าผมได้สายสะพายไม่ใช่ของท่านแล้วนะท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลไปเถอะที่เขาว่าได้สายสะพายทำไมต้องทำบุญกันเลยอะไรเลยเมื่อก่อนมันได้ยากมากนะ ได้ยากนะครับผมเป็นผู้บังคับการเนี่ย เป็นผู้บังคับการที่จริงเนี่ยผมน่าจะได้ตั้งแต่ตอนผมเป็นรองผู้บังคับการหัวหน้าศูนย์สืบสวนเพราะว่าผมเป็น รองผู้บังคับการหลักที่คุมกำลังนะท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองบอกเลยวัดมึงขอสายสะพายบอกผมไม่ได้ขออะไรเขาละครับท่านหลวงให้ก็เอา ถ้าไม่ให้ก็ไม่เอาทำขอเขาไม่เป็นแล้วครับแต่เขาก็ให้มาตามสเต็ปได้สายสาม สายหนึ่งเนี่ย ถ้ากรณีเสียชีวิตเนี่ยต้องมีหนังสือกราบบังคมทูลเขาเรียกกราบบังคมทูลลาตายนะครับลาตายกราบบังคมทูลลาตายแล้วก็ มีฉัตร5ชั้นนะ มีฉัตรอะฉัตร5ชั้น ฉัตร5ชั้นฉัตรของพวก เจ้าพญาพญาเจ้าพญาอะไรเนี่ยฉัตร5ชั้นนะครับ แล้วจะได้โกดโถ นั่งตายนะนั่งตายนั่งยองๆตายแล้วเป็นโกดโถโกดโถคือโกดเรียบๆอะโกดโถ โกดโถถ้าสายสองสีแดงสายสองเนี่ย โกดแปดเหลี่ยมโกดแปดเหลี่ยมมีไม่กี่องค์มีไม่กี่นั่นน่ะ ตายแล้วลำบากเลยถ้าโกดแปดเหลี่ยมเนี่ยต้องรอโกดว่างอะไรเงี้ย
ครับ
มาที่เขาต้องเก็บไป100 วัน50 วันอะไรบางทีต้องรอโกดว่างแต่โกดโถก็มีหลายหลายนั่นหน่อยนะฮะ สายสองสายสามสายสี่โกดแปดเหลี่ยมเท่ากัน เพราะฉะนั้นผมตายเนี่ยก็ต้องโกดแปดเหลี่ยม โกดแปดเหลี่ยมแต่ก็จะมีฉัตรเบญจา5ชั้นนะฮะ เวลาเขาประดับศพเงี้ยนะ แล้วก็มีแตร ของสำนักพระราชวังแตรตึ้ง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 ตายไปไม่รู้เรื่องอะไรแล้วครับมาเนี่ยนะก็เผาฟืนแบบพระพุทธทาสภิกขุอะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่ได้ไป สายสะพายเนี่ยเดี๋ยวต้องไปคืนไงถ้าไม่คืนแล้วก็เดี๋ยวพอผมตายเนี่ย ถ้าผมเสียชีวิตเนี่ย หลวงเขาจะให้30 เท่าของบำเหน็จผมเนี่ยคูณ30 เท่า แล้วก็ ให้แก่คนที่ทำพิธีศพผมนะครับมันก็เป็นเงินไม่มากอะไรนะฮะก็30 เท่าของบำนาญ นะฮะแต่ถ้าไม่เอาสายสะพายพวกนี้เครื่องราชไปคืนโอ้ผมได้เยอะไงยังไม่ได้คืนเลยโดนปรับเป็นแสนแหละเดี๋ยวก็ต้องไปค้นแล้วก็ไปคืนก่อนที่เรา จะตายนะครับมา ไอ้สายสะพายเมื่อใครมาถามว่าสายสะพาย ฟังนะ พอเป็นสส2 ปี3 ปีก็ได้สายสะพายแล้ว เมื่อก่อนมันใครได้เนี่ยแทบจะผู้ว่าราชการจังหวัดได้เลยนะ มีจังหวัดหนึ่งก็จะได้สายสะพายแต่เดี๋ยวนี้สสเด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยเป็นสส2 ปี4 ปีสายหนึ่ง สมัยที่2ได้สาย2สาย3มันกลายเป็นของที่
เป็นของง่ายไปแล้ว
ง่ายไปนะฮะที่จริง เป็นเรื่องของพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านจะพระราชทานเมตตามาไงแต่สสเขาก็ถือว่าทำหน้าที่สำคัญไง ทำหน้าที่สำคัญเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลนะฮะมา
คอมเมนต์